ควรบัดนี้ฝูงข้าทั้งหลาย กามวนกันมายังเครื่องบูชา สองประการนี้คือบูชาภายในและภายนอกภายในคือมีจิตใจและขันธ์ทั้งห้าภายนอกมีข้าวตอกดอกไม้และธูปเทียนเอามาเรียงตั้งไว้ต้องหน้าแล้วถึงและอธิษฐานให้เป็นอาโคตาปฐมอาโคตาส่วนหนึ่งนั้นฝูงข้าทั้งหลาย ขอถวายสมมาบูชาแก่สาธุเจ้าตนเป็นเขาโคตเนื้อน้องโคตกันตนสอง ขอถวายสมมาบูชาแก่พระบูชาแก่พระนวโรกุตตรธรรมเจ้า โส ดวงงามโคตกันตนสามผู้ข้าขอถวายสมมาบูชาแก่พระอริยสังฆเจ้า จงทรงศิลาอันตนที่โคตกันตนที่นั้นขอถวายสมมาบูชาแก่พระสัตถุผู้พระพุทธเจ้าและเจดีย์ กาทั้งพระศรีมหาโพธิ์อันอยู่ในเมืองโยชน์จุมผู้ดูตการงามในมนุษย์ในแห่งลา โกตากันตนาขอถวายสมมาบูชาแก่เทพบุตรเทพธิดาพญาอินทร์พญาพรหมและพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งเสียนางน้อยนาคเมขลานางธรณีที่ศูนย์เป็นเขา อันเป็นเจ้าพื้นแผ่นพระสุธาฝูงข้าทั้งหลายบ่ว่าจักนับคันละนาลำดับต่อเรียนกันมายังโทษอันเป็นลาเขาตาต่อเท่าวัดนี้ก็เดียโทษอันเจอเกิดจากกายวจีมโนทวารที่จิตหลอนบ่ได้ลงผิดและฟังพาหลอบ่ฉลาดอาจแม่นของคำบ่คิดว่าบ่เป็นกรรมและเป็นโทษหลอนบ่ได้ปรากฏและได้กล่าววาจา ในคารหาทิเตียนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าบ่งามองค์งามนั้นยังสูงสักน้อยองค์น้อยนั้นยังต่ำพอประมาณองค์กลางนั้นยังหนาบางพอต้อยโต องค์ใหญ่นั้นหนาโพดพอเสมอกันหลอนว่าได้สีพระจอมพัน ว่ามีสีอันเศร้าขอแก่พระแก้วเจ้าจงโปรดกรุณาขอจะได้เป็นโทษสาโทษตอง เป็นบักกองอยู่ในวัฏสงสารประการหนึ่งผู้ข้าทั้งหลายได้ตกแต่งยังเครื่องทานมีเครื่องหวานและเครื่องต้มมีเครื่องต้มและเครื่องแกงร้อนว่ามีน้ำแดงตกใส่เป็นคุณไงผิวไปเป็นข้องสุขีใสบ่หูเมื่อกิจว่าเสื้อใจแล้วนำมาถวายบูชากินแจกแก่พระแก้วเจ้าทั้งสามในอารามกองเขต ถวายแก่เจ้าผู้ตนวิเศษก็หากแล้ววรบวนบัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายตั้งใจให้และพ่อแม่และเด็กน้อยยินลางไว้และนำมาทั้งนกกาและพ่อแม่เขาอยู่และเต็นและยินดี บางกองที่ขี้และสักครั้งบางกองยังไปมาตามภาษาเด็กน้อย บางกองให้ยินลอยอยากกินนมบางกองได้ยินตรงเข้ามาในกองเขต บางป้องได้ไปปิดพวงเปียภาระบางป้องได้ปิดอำผ้ามีห่วงบางป้องได้แป้งเตียนลายอกให้กันโลกตาห้องไห้ นาไหนได้ได้พอแล้วได้ที่กันนาเป็นอันนั้นในที่บงเงีย ในเมื่อพระสังฆเจ้ายังเทศนาธรรมเป็นข้อบ่ยามแรกประมาทหลอนบ่ได้ มาทั้งหมดศาสตร์แต่หลังหลอนบ่ได้เต้าหลังแรกเต้าบางหลอนบ่ได้ ขอให้สั่งมาแล้วว่ากล้วยเข้ามาในความเกียรติขอแก่พระเจ้าบัว ดวงวิเศษจงได้อนุญาตผู้จะได้เป็นโทษสาโทษต้องเป็นบักของอยู่ในวัฏสงสารนะ